ครับผมโอ,โอแบ้งคืว่าดิพาร่อนเดีย๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทําเมนูเด็ดดูดิว่ามันจะกินได้ป่ะเดี๋ยวพาไปดูไปวัตถุดิบของเราก็จะมีไข่ผักหมเส้นหมูยอน้ำก,กิมซุกี้ที่เด็ดสุดเลยคือใส่เหล่าด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินกันได้ป่ะเริ่มแรกต้มน้ำก่อนเลยต้มน้ำแบบไม่ต้องให้แม่งเดือดมากให้แม่งแบบว่าเหมือนแบบร้อนๆอนะ่ะเอาเ้นเช่นอ่ะเทลงไปแตแ่งตามจำนวนที่อยากจะกินอ่ะกูใส่หมดเลยเพราะว่าูหิวจัด

ต้องเปิดแลงมาอ่นมยผัดไปแล้วครับลยผัดผัดให้เข้ากัน ี่เตียตามด้วยน้ำจิ้มคันทายสุตรเต้าหู้ยีมต้องผัดผัดไปเอาไปนูให้มัเข้าไ,ไป ไปมาถึงที่เด็ดเลยต้องใส่เล้าแสงโสมทั่วงความกลมกล่อมเรียบร้อยแล้วผัดสุกี้แห้งใส่เล้า